เชิญชวนพวกเราปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ เพื่อจะสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับนะฮะจะได้ไม่ต้องไปมีรายจ่ายในการซื้อพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ ถ้ามีเหลือก็แบ่งปันนะฮะเพื่อนบ้านครอบครัวชุมชนข้างๆนะครับ ก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพราะในช่วงนี้นะฮะเราอาจจะออกไปจับจ่ายใช้สอยลำบากนิดนึง นะเพราะนั้นเนี่ยหลังบ้านเรามีพื้นที่ว่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สักครึ่งงานหรืออะไรก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็ปลูกในกระถางได้ นะครับ เพราะผักเหล่านี้เติบโตได้ง่ายไวนะครับ ที่สำคัญขอให้ปลูกแบบปลอดสารเคมีแล้วกันนะฮะเราจะได้กินพืชผักที่ รักษาสุขภาพพวกเราด้วยนะครับ เชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับ
วันนี้ว่าจะไปตลาดไปซื้อผักกาดผักชีผักชีก็ราคาแพงแพงไอ้ที่แพงเพราะว่าคนไม่เคยปลูกโควิดก็กำลังระบาดไปตลาดมันก็ยากกินดอกเด โอ้ อยากอกอยากใจกินดอกเด อยากลายเลยไม่ไปมันแหละ สวนแกก็มีหมากมีไม้ปลูกผักกินเองก็ได้ผู้ว่าจัดให้ปลูกกันตะพืช หอมไม่หัวใหญ่นะสยือ ไม่ต้องเงืดซื้อใครดอกเด ซื้อกินก็ไม่ไหวดอกไม่ใหญ่เอ้ย ต้องปลูกผักกินเองแหละ ให้ปลูกกันทุกบ้านทุกเรือนทุกเรือนโดยไม่ต้องซื้อเขา อย่าปล่อยสวนรางว่างเปล่าเหลือกินคอยเอาส่งขายไปตะพือมีขายแล้วก็ต้องมีซื้อ มีขายแล้วก็ต้องมีซื้อต้องใช้ฝีมือปลูกกินเมืองละเดใช้ฝีมือปลูกกินเมืองละเด <laughs> ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากดอกใครก็ปลูกได้ ขอแต่ขยันขยัน ลูกหลานท่านแม่ยาโมยาโมเมืองราศีมา การปลูกนี่ถ้าทำถูกช่องเงินทองก็ไม่ของไม่คัด ความขยันไงเป็นตัวชี้วัดธรรมชาติรู้เห็นเป็นใจ อย่าให้ละฉันชวนอยากลายกี่อยากอะไรปลูกได้เจนดอกเดกี่อยากอะไรปลูกง่ายเจนดอกเด เด็กหน่อยคนใหญ่หนุ่มสาวปลูกได้หมด ทุกฝ่ายรวมมือทรงจือคือดอกเด ทุกบ้านทุกเรือน รวมมือกันหมด ทรงจือคือ บ้านไหนถ้าไม่มีที่ปลูกรักสนุกก็ต้องถูกสนัด แนะนำให้ไปหาที่วัดเจ้าอาวาสรวมมือรวมใจ อบต.กำนันและผู้ใหญ่ อบต.กำนันและผู้ใหญ่ประสานเรื่องให้ว่องไวเจนดอกเด ถ้ากบ้านไม่มีที่ปลูกก็ไปปลูกเขาวัดนั่นไม่ใหญ่พระท่านไม่หวงดอก เขาปลูกกันมาหลายบ้านแล้วปลูกแล้วก็สนุกสนานสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ชาวบ้านไม่มีวันอดตายช่วยกันบอกต่อและขยายช่วยกันบอกต่อและขยายผ่านพ้นโรคภัย จะสบายดอกเด พ้นเรื่องไอ้ไวรัสร้ายนี่ก็สบายและไม่ใหญ่ บอกต่อๆกันไปเด้อท่านผู้ว่าท่านส่งเสริมให้ปลูกผักกินเอง